สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็กวิเคนะ ก็วันนี้นะครับแดงเนี่ยจะพาผมไปหาคนป่านะครับ ที่แดงเนี่ยได้ทำกระต๊อบให้นะ ก็คนป่าเผ่าเนี่ยแหละนะที่ได้ทำร้ายผมกับแดงไว้นะทุกคน แต่ตอนเนี้ยเขาก็เหมือนว่าจะรู้นะ
อื ม
เหมือนว่ามาเป็นมิตรกับเราเพิ่มนะทุกคน
เออใช่เรามาดี
ใช่เรามาดีเหมือนว่าเรามาช่วยเขาเขาก็เป็นมิตรกับเราเพิ่มแล้วนะ โอเค
คือ
เดี๋ยว
ต้องบอกทุกคนว่าชนเผ่าเนี้ยมันไม่ใช่ชนเผ่าอะไรหรอก
ใช่ ใช่ทุกคน
เป็นคนกะเหรี่ยงนี่แหละ
เป็นคนกะเหรี่ยงนะ
นะ ที่พ่อแม่พวกเขาพามาอยู่ตั้งแต่เด็ก่
ใช
นะ ก็เลยไม่ได้อ่าพูดคุยทางชุมชนอะไรเงี้ยเลยแบบพูด
ใช่แล้วก็พูดกันไม่รู้เรื่องเลยเขาก็พูดภาษาอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออใช่ แล้วผมความคิดผมนะ คิดว่านะ พวกเขาอ่ะอยู่กันเป็นครอบครัว
ใช่
ไม่ได้อยู่กันแค่สองคนหรอกนะ แต่ไม่รู้ว่าครอบครัวพวกเขาอยู่ไหนกัน
ใช่ทุกคน
นะ เพราะว่าถ้าอยู่สองคนอ่ะ ยังไงยังไงก็อยู่ไม่รอดนะป่า
ใช่ ป่ามันลึกมากเลย
แล้วหากินยากไง
ใช่ ตอนนี้
โอเค ไปเดินทางเลย
เดี๋ยวเดินทางกันเลยทุกคน ไปกัน
น้ำเยอะระวัง
เนี่ยทุกคน
น้ำเยอะมากนะ แล้วตรงนี้น้ำเยอะมากแล้วก็รกด้วย
ก็แดงเนี่ยได้มาทำกระต๊อบให้เขา เรียบร้อยนะ
มันก็เรียกว่ากระต๊อบก็ไม่ได้นะเป็นแคร่ปะ
แบบว่าที่แบบว่าพัก ได้ชั่วคราวอะนะ
ใช่แต่ถ้าจะสร้างเป็นกระต๊อบก็ได้นะแต่ว่ายังไม่มีเวลานะ
ใช่
ขนาดนั้นนะทุกคนก็เลยแบบ ยังไม่ได้สร้างเป็นตัวแบบเป็นดีให้เขาเลยนะ ก็ ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ไม่ได้อยู่กันตรงนี้ตลอดหรอกถ้าผมจะสร้างดีๆไปมันก็จะเสียเปล่า
เรียกไกลปะแดง
ๆฮะ
เรียกไกลไหม
เหนื่อยใจไหมเหรอ
ใช่
ไม่ไกลแล้วเดินตรงไปเรื่อยๆก็ถึงแล้ว มาถึงขนาดนี้แล้วถ้าเหลือไกลก็
โหน้ำโคตรเยอะอะ
ไม่ไหว อันนี้กูเอาเข้ามาใกล้หมู่บ้านนะเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก นะเวลาผมเอาอะไรมาให้กินจะได้สบายไงทุกคน
ใช่ไหม
จะได้ไม่ต้องไปไหนไกลด้วยนะ ที่ใครนอน
อ๋อนั่นนั่นนั่น
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เขานอนอยู่เหรอแดง
ใช่ใช่ใช่ เหมือนนอนอยู่อะ ตรงกระต๊อบไม่รู้สึกของเขานะ
นั่นนั่นนั่น
ทุกคน เห็นไหม ไปเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆกัน
เหมือนจะมีคนอยู่ข้างในกระต๊อบนะทุกคนนั่นน่ะ น่าจะเป็น เถานั่นแหละนะทุกคนนั่นนั่นนั่นใช่เลยนั่นน่ะ มีหญ้าฟางอยู่นั่นน่ะ
เล็กมีมีดป่ะเอามีดออกมาหน่อย เขานอนอยู่ป่ะจะไปรบกวนเขาดีกว่าไหม นอนอยู่หรอ
อืม เหมือนน่าจะนอนอยู่อะ
อันนี้แปลก
ทำอะไร
นี่นะทุกคน เวลาทุกคนจะ เข้าป่า เจอเถาวัลย์ในแบบเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยมันจะคล้ายๆเถาวัลย์น้ำแต่ว่า ไม่ใช่นะทุกคนนะ นี่กินมั่วนี่แย่เลยนะ ถึงตายได้เลยนี่เห็นไหม
เพราะมันจะมีเถาวัลย์น้ำอยู่นะ
อืม เนี่ยมันไม่ใช่เถาวัลย์น้ำนะ คือบางคนอาจจะ ไปดู
เอ๊ะแต่มันเหมือนมีรูน้ำนะข้างในอ่ะเจอปะ
เลย เนี่ยเหมือนภายนอกภายอะไรมันจะเหมือนแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่
เออนั่นน่ะเหมือนมีรูด้วยอ่ะ
ไม่ใช่นะเนี่ย
นั่นน่ะ
นี่เห็นไหม นี่
แต่ไม่ใช่เผาเถาวัลย์น้ำนะ
ไม่ใช่ นี่เห็นไหม อันตรายนะทุกคนไม่ได้วะเนี่ย เขาตอบไม่ค่อยได้อะเอามือถือก่อน
เข้าไปดูดิ
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูฮะเอามีดมาเอามีดมา เป็นไรอ่ะ ฮะ เป็นไร เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร
เป็นไงบ้างแดง
ฮะ
เป็นไงบ้างน้องวะ
มันไม่สบาย เฮ้ย เล็ก
ว่า
มีรอยกัดด้วย
อะไรกัด
มึงเข้ามาดูดิ
อะไรกัด
เนี่ย เข้ามาใกล้ๆดิ เนี่ยมึงดูตรงมืออะ สองจุดอะ
เออ
เจอปะ
นั่นน่ะเจออยู่
เนี่ย
ตัวอะไรกัดวะ
นี่นะทุกคน ตัวอะไรกัดนะ นี่สองจุดนี่ นี่ตรงนี้เจอไหม มันบางๆอ่ะผิวเขาดำนะทุกคน มองไม่ค่อยเห็นนี่ ตัวอะไรกัดวะ โอ้แล้วแผลเต็มเลยอ่ะทุกคน
แผ่นตัวเลยนะ
อืมดูแผลดิ เป็นไรเนี่ย ฮะ
น้องเป็นไรไม่รู้โดน
ไม่สบายเหรอ
ร้อนมากเดี๋ยวลองไปหาอะไรดูให้น้องก่อนดิ
เล็ก
ฮะ
เดี๋ยวกูเอากลับไปหมู่บ้านดีกว่ามั้ง
เอาไง
ฮะ เอาเสื้อผ้ากางเกงใส่ก่อน อ่ะลุก ลุกก่อน แล้วก็ไปดูที่บ้านเร็วเร็วเอาลุกลุกไหวเปล่าเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นแล้วแดง จะล้มเหรอ
มันโดนงูกัดอ่ะ อ่ะ เอาใส่กางเกง ใส่กางเกง เร็วเร็วเร็ว ไอ้เล็กว่างูกัดแน่เลย ชัวร์แหละร้อยเปอร์เซ็นต์อะว่างูกัดอะ มีรอยสองจุดนะแล้วก็เซเซมึนเมาอะไรสักอย่าง เออว่ะ โอ้ถอดไปแล้วกางเกงมึงเนี่ย เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจใจแข็งไว้เออ นี่นะไอ้เล็ก มึงเห็นพระตรงคอน้องปะ
ว่า เออ
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยกูเอามาให้นะมึง กูกลัวว่าน้องจะเจออะไรในป่าไง
ก็เลยให้น้องเหรอใช่ปะ
เออ เอาเสื้อ ไปไม่ต้องใส่แล้ว ไม่ทันแล้วอเล็ก ฝากเก็บด้วย ฝากเก็บด้วย
ได้ ไปทางไหน
ฮะ
พาน้องไปทางไหน
จะจะกระบื้อลงไป ไปไปไป ฝากเก็บของกูด้วยนะ
ได้ได้
อันนี้เร็ว มา ว่างูกัดชัวร์เลยเอาขี่หลัง ขี่เลย โหหนัก
น้อยแดงได้ปะละเดี๋ยวเก็บของก่อนนะ ก่อน
เฮ้ยเร็ว
ไป
งูกัด มามาเร็ว
เป็นไง
ฮะ หนักดีเหี้ย
หนักปะ
หนัก หนักจัดเลยเพื่อนเอ้ย โอเคทุกคนตอนนี้ผมให้เล็ก แบกเองเลยนะทุกคนนะเพราะว่าผมแบกมาได้ระยะทางหนึ่งเหนื่อยมากนะโอ้ แบกขึ้นเขาอะไรด้วยนะไม่ไหวนะไอ้เล็กมันร่างใหญ่ด้วยนะทุกคนมันก็แบกไหวนะเฮ้ยเล็กผิดทางเปล่าทางนู้น โอ้ยไอ้เล็กมัน ไปแบกกลับไปดูในหมู่บ้านเลยดีกว่าถ้าแบกไม่ไหวว่ะเพื่อนนะ ถ้าไว้อย่างนี้กูว่าน้องไม่รอดหรอก เราค่อยกลับมาส่งเพื่อนๆเขา แบกไหวเปล่า
ไป
เดี๋ยวสลับกันก็ได้ นะเลี้ยวซ้ายเลยเพื่อน ตรงนี้ไม่มีสัญญาณนะทุกคนนะ โอ้ ไอตรงนี้เนี่ยต้องบอกทุกคนว่าติดต่อใครไม่ได้เลยนะ คือเราต้องออกไปตรงถนนนู่นนะถึงจะ ติดต่อช่วยกันได้นะเล็กเนาะ
ใช่
มึงแบกไปครึ่งนึงเดี๋ยวกูช่วยแบก
ไปไป
ฮะ แบกไปเลย ดีกว่าเอากลับมาใกล้หมู่บ้านดูแลง่ายด้วย
น้องจะแบบว่า ไม่มีแรงเลยนะ
เฮ้ยได้ยินเสียงรถแล้วดีนะทุกคนนะที่ผมบอกทุกคนเลยว่าผมเอาพวกเขามาใกล้ๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะทุกคนนะเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะได้เอากลับไปดูแลง่ายๆเลยนะอืม เฮ้ยได้ยินเสียงรถแล้วไอ้เล็ก
เสียงรถแล้วลูก เดี๋ยวแดงยินเสียงรถป่ะ
ได้ยิน
เขาอาจจะช่วยได้ไหม
โอ้ยเล็กมันวิ่งไวมากนะทุกคน ไหวเปล่า เป็นไร
จะดูไป
ไหวเปล่า มาเพื่อน มาเดี๋ยวกูอุ้มให้มานี่ มึงเอาลงก่อนเอาลงน้องมาเปล่า โอ้ทุกคน ตอนนี้เหมือนจะออก เราจะออกอ่าถนนแล้วนะ อ๋อ
ไปกันได้
ฝากถือกระเป๋าด้วยดิ
ได้
อ่ะ โอ้น้องไม่ไหวแล้ว ใจแข็งไว้จะถึงแล้ว ลุกขึ้นเร็ว
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลย เออ เหมือนว่าจะน้องเนี่ยจะไม่ไหวนะ เมื่อกี้ผมล้มเลยอะ โห ตัวหนักเหมือนกันนะแบกไกลๆเนี่ย
ไว้นี่แหละ
กลับไปเอารถใช่ป่ะ ถึงไหนมาแล้วอะแต่ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีสัญญาณเหมือนกัน เดี๋ยวต้องเดินไปข้างหน้านู่นแล้วก็โทรให้คนเอารถมาให้นะ
เออมึงวิ่งวิ่งวิ่งกลับไปเอารถก่อน
ฮะ
วิ่งกลับไปเอารถก่อน
เออ
วิ่งวิ่งกลับไปเรียกคนก็ได้ ไป เดี๋ยวกูดูให้ วิ่งแล้ววิ่งกลับไปช่วยคนเร็ว
ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะเป็นอะไรมากกว่านะทุกคน โหยังมีสัญญาณเลย ตรงเนี้ย